ครับก็ มา อ่ะมาแล้วนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ผมลืม เอ่อลดเสียงนะครับขอไปนะก็วันนี้นะครับปลดแอกนะครับ <laughs> ชนะแล้วนะครับเอ่อไม่ใช่สิต้องเรียกว่าชนะติดต่อสองเกมนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราชนะเจ้าสัวน้อยไปใช่ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงรายชื่อสิบเอ็ดเพื่อนตัวจริงก่อนนะครับเหมือนเดิมใครที่แบบเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยนะครับเวลามาไลฟ์หลังเกมแบบนี้จะได้ไม่พลาดมาเจอกันนะครับ อ่ะมาครับทางด้านของผู้มาเยือนเฮ้ยไม่ต้องบอกเจ้าบ้านก่อนนะครับเจ้าบ้านครับเป็นผู้รักษาประตูแทรฟฟอร์ดครับเป็นแผน สี่ สาม สาม เนาะนะครับหรือจะเป็นแบบแผนที่ต่างออกไปก็ได้เนาะอย่างที่บอกนะครับทั้งสองทีมแหละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะฟุตบอลเนี่ยมันเป็นแผนที่ยืดหยุ่นนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนไม่ต้องไปเอ่อซีเรียสอะไรมากนะครับถ้าแบบผมบอกว่าเออ สี่ สาม สาม แต่แบบพอเล่นเอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ สี่ สาม สาม นี่หว่าอะไรแบบนี้เนาะนะครับ ผู้รักษาประตูครับเป็นแทรฟฟอร์ดนะทางฝั่งเบอร์ลี่ครับทางด้านซ้ายครับฟูลแบ็กเป็นเทเลอร์คู่เซนเตอร์ครับเป็นเอ่อแดกคิวนะครับคู่กันกับ เอ่อดราโคอิกนะครับแล้วก็ทางขวาครับเป็น เอ่อวิตินโยนะครับ ตรงกลางครับมีบราวฮิลนะครับคู่กันกับเอ่อโคเรนส์แล้วก็เอ่อ เบอร์เบอร์เก้นะครับจะเป็นเบอร์เกอร์ก็แล้วแต่นะครับเอ๊ะมันน่าจะอ่านเป็นเบอร์เก้มากกว่านะครับเบอร์เก้แล้วก็ทางด้านบนเป็นเอ่อโอโดเบิร์ตนะครับวันนี้ยิงหนึ่งประตูนะแล้วก็เป็นศูนย์หน้าที่แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ <coughs> เป็นเป็นศูนย์หน้าตัวหลักของพวกเขาเนาะเป็นแบบไลฟอสเตอร์นะครับทางขวาเป็นเอ่อ เทรซอร์นะครับอืมเทรซอร์นะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดพลาดขออภัยด้วยนะมันเป็นแบบภาษาอังกฤษเนาะทุกคน <coughs> ทางด้านของฝั่งเชลซีครับเป็นผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสสี่สามสามเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นแบบสามสี่สามก็แล้วแต่นะครับบางครั้งเนี่ยมันก็ยืดหยุ่นนะครับ <coughs> ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสครับฟูลแบ็กฟูลแบ็กขวายังเป็นคูเรย่าเนาะเพราะว่าริชเจมส์เนี่ยยังไม่กลับมานะครับคู่เซนเตอร์เป็นดิซาซี่คู่กับเดียโกเตียโกซิลวานะครับทางซ้ายเป็นรีวายโควิลตรงกลางมีคอนอร์กาลาเกอร์ครับกัปตันทีมเหมือนเดิมแล้วก็กองกลางเบอร์หกเป็นไกเซโดนะครับ อีกคนหนึ่งเป็นเอนโซฟ r นันเดสครับด้านบนมีโคพาวเมอร์ครับกองหน้าเป็น อามาโดโบย่านะครับได้รับโอกาสต่อนะครับจากแมตช์ที่เจอกับฟูลแลมเนาะก็แบบเป็นเป็นผู้ทำประตูได้ด้วยนะครับ <coughs> ด้านซ้ายครับเป็นไลมสเตอร์ริงวันนี้ผมให้เป็น man of the match ไปเลยนะครับเพราะว่าแบบโดดเด่นมากนะครับวันนี้ เอ่อมาพูดถึง detail ด้านในกันครับวันนี้ก็ อืมช่วงเริ่มต้นเกมมาเนี่ยเชลซีก็ยังคงทำได้ดีตรงที่เรื่องของการครอบครองบอลนะครับครอบครองบอลไปขึงอยู่ ฝั่งตรงข้ามอะไรแบบนี้เนาะนะครับในยุคของพอนเนี่ยก็ก็ก็คงทำได้ดีแหละนะครับแต่มันจะมีปัญหาตรงที่เอ่อเรื่องของพื้นที่สุดท้ายใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันนะครับยุคของพอส <coughs> เชลซีนะครับเริ่มต้นเกมนี้มาเนี่ย โดนนำก่อนอีกแล้วนะครับถึงแม้จะครอบครองบอลได้ดีกว่าคือเบอร์ลี่เนี่ยเขาไม่ต้องการอะไรมากเลยนะครับในเกมนี้ตอนที่แบบช่วงแบบสิบกว่านาทีแรกอะไรแบบนี้นะครับโอกาสครั้งเดียวคือได้ได้ประตูเลยนะครับแบบเป็นลูกสวนกลับขึ้นมาของ ไลฟอสเตอร์นะครับจังหวะนี้ เป็นการ แอสซิสต์นะครับของไลฟอสเตอร์ผมขอไปนะคนที่ยิงประตูเนี่ยเป็นโอโดเบิร์ตนะครับเป็นเป็นวิลสันโอโดเบิร์ต คือจังหวะนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมันพลาดตั้งแต่จังหวะที่เข้าบอลผิดพลาดของดีซาซี่นะครับจังหวะนี้ดีซาซี่เนี่ยเอ่อไป จะบอกว่าประมาทได้ไหมก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับแต่ผมคิดว่าจังหวะนี้ก็เสียเหลี่ยมเสียเชิงให้กับแบบไลฟอสเตอร์ไปนะครับจังหวะนี้โดนล็อกเข้าตรงกลางใช่ไหมแล้วก็มีเอ่อวิลสันโอโรเบิร์ตนะครับเติมขึ้นมาจากทางกราบซ้ายแล้วก็โอโรเบิร์ตก็แม่นะครับก็นิ่งนะจังหวะนี้นะครับแบบไม่เร่งที่จะยิงตั้งแต่แบบบอลจังหวะแรกที่แบบได้รับบอลจากไลฟอสเตอร์มาใช่ไหมก็แบบมียึกยักนิดนึงนะครับดึงแล้วก็ยิงลอดดากนะครับพี่ฟูฟูเลย่าของเราไปนะครับโอ้โห ก็โดนนำไปก่อนนะครับในนาทีสิบห้านะครับ <coughs> พอโดนนำนะครับแม่งแบบอย่างที่แบบคิดเอาไว้คาดเดาในใจเลยคือไม่รู้ว่าแบบบางคนเนี่ยคิดเหมือนกันผมไหมเวลาแบบทีมโดนนำหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเสมอก็ตามนะครับแบบถ้าเห็นแบบรูปเกมที่มันแบบตื้อๆตันๆอะไรแบบนี้แบบมันจะแบบคิดตามไงว่าแบบเฮ้ย เกมนี้คงเป็นเกมที่ยากเลยว่ะอะไรแบบนี้นะครับแม่งแบบการจะได้ประตูจากคู่แข่งในลูกเกมแบบนี้ แม่งต้องไม่ง่ายแน่ๆเลยอะไรแบบนี้นะครับและแบบก็จริงนะคือแบบก่อนที่เราจะมาได้ประตูตีเสมออะไรแบบนี้นะทุกคนเราเจอใบเหลืองของกูกูเรย่าที่แบบโอ้โหไปไล่หวดจังหวะนั้นก็ นะก็น่าเห็นใจไอ้เจ้าวิลสันโอโดเบิร์ตนะจังหวะนั้นคือพี่แกหยุดเล่นไปเลยอ่ะแบบกูกูเรย่าหวดจังหวะนั้นใช่ไหมนะครับก็ก็เข้าใจได้นะที่โดนใบเหลืองไปนะครับและเอนโซเฟร์นันเดสก็โดนพร้อมๆกันเลยนะครับจังหวะนั้นเหมือนจะไปบ่นผู้ตัดสินนะครับไปบ่นผู้ตัดสินด้วย เชลซีนะครับมาประสบความสำเร็จในนาทีที่ สี่สิบสอง นะเป็นจังหวะที่ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับประสบความสำเร็จในการที่เขาเรียกว่าอะไรแบบเลี้ยงกินตัวอยู่ที่ทางกราบซ้ายอยู่แบบเนิ่นนานนะครับอืมนะประสบความสำเร็จเสียทีนะครับไปเขาเรียกว่าอะไรแบบกึ่งยิงกึ่งผ่านเนาะนะครับไปโดนเจ้าเอ่ออัลดักคิวนะครับซึ่งจังหวะนี้มันก็เป็นเหลี่ยมที่แบบไงแบบ เอ่อป้องกันยากนะครับและแบบไอ้เจ้าอัลดักคิวเนี่ย มันมัน เออมันน่าเห็นใจแหละนะครับแล้วก็บอลเนี่ยมันก็ดีพอด้วยนะทิศทางที่แบบมันตรงเข้าประตูตัวเองไปอ่ะมันดีพอที่จะแบบข้ามเขาเรียกว่าอะไรแบบความสามารถของไอ้แทฟฟอร์ดแล้วก็เอ่อโอกาสที่จะแบบ แบบแทฟฟอร์ดมันจะเซฟได้อะทุกคนใช่ไหมนะว่าแบบมันย้อยแบบใบไม้ร่วงเลยอะจังหวะนั้นนะครับคือมัน perfect หมดเลยอะที่เชลซีจะได้ประตูตีเสมอจังหวะนี้นะครับ ก็เนี่ยผมตอนแรกผมคิดนะว่าแบบเฮ้ยถ้าเราไม่ได้แบบประตูตีเสมอตั้งแต่ภายในครึ่งแรกนะภายในครึ่งแรกถ้าไม่ได้ประตูตีเสมอผมคิดเลยว่า โอกาสแพ้สูงนะครับและแบบ ถ้าถ้าจะแบบดีสุดเลยนะเริ่มต้นครึ่งหลังมาก็คือแบบ คือได้แค่เสมออะผมคิดแบบนี้เลยนะตอนแรกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอย่างที่ผู้แข่งบรรยายภาษาไทยบอกเลยว่าตอนนี้เบอร์ลี่ได้เล่นในเกมของตัวเองแล้วนะครับพอพอพอนำหนึ่งศูนย์ไปใช่ไหมเพราะเชลซีก็ไล่ก็ไล่ไม่จนเหมือนกันนะตอนแรกนะเพราะว่าแบบพวกเขาก็ค่อยๆเซตเกมไงแบบไม่ได้เร่งไม่ได้เร่งจังหวะไม่ได้เร่ง tempo อะไรแบบนี้นะทางฝั่งของลูกทีมของเอ่อกอมบานีใช่ไหมนะครับตอนนั้นแบบมันก็ มันก็ทำให้แบบแฟนเชลซีแบบแบบแบบผมหรือว่าคนอื่นนะครับคิดมากก็มันก็เป็นเรื่องปกติเลยไงนะครับใช่ไหม <laughs> นะครับคือแบบเชลซีไล่ไม่จนนะครับและแบบการครองบอลของเบอร์ลี่ตอนนั้นก็มันชวนแบบหงุดหงิดจริงๆอ่ะนะครับจนแบบมีจังหวะของคูคูเรย่าที่แบบไปไล่หวดแบบเสียเหลี่ยมเสียเชิงจังหวะนั้นใช่ไหมนะครับอืมพอมาได้ประตูตีตีเสมอหนึ่งหนึ่งจังหวะนี้โอ้โหโคตรโล่งนะครับคือตอนนั้นถึงแม้จะยังไม่นำนะแต่แบบผมแบบผมคิดในใจแล้วไงว่าแบบเออถ้าแบบตีเสมอก่อนจบครึ่งแรกได้เนี่ยโอกาสมีนะครับโอกาสมีแล้วก็ก่อนที่จะจบครึ่งแรกอีกนิดนึงนะครับตอนนั้นทดเวลาสามนาทีใช่ไหม สี่สิบห้าบวกหนึ่งนะครับพี่ใหญ่ของเราโดนใบเหลืองนะครับจังหวะนั้นก็ ก็นะนะครับพี่ใหญ่ของเราก็ก็ก็ฟาวจริงแหละนะครับอืมแต่จะว่าไปในในเกมนี้ใบเหลืองว่อนเหมือนกันนะทั้งฝั่งของเชลซีแล้วก็ทางฝั่งของเบอร์ลี่เนี่ยนะครับแต่ทางฝั่งของเชลซีโดนเยอะกว่านะทางฝั่งของเชลซีเนี่ยโดนไปถึง เอ่อ ห้าใบเหลืองนะครับรวมถึงพอสด้วยนะครับพอสโดนใบเหลืองไปด้วยเกมนี้เออนะครับจบครึ่งแรกนะครับเอ่อเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะที่เทิร์ฟมัวนะครับเกมนี้ เริ่มต้นครึ่งหลังมานะครับไม่นานนะครับมี เชลซีมีเปลี่ยนตัวด้วยนะส่งแบบแจ็คสันลงมาแทนอาร์มาโดโบย่าที่เกมนี้ก็ เรื่องของการแบบเอ่อหย่อนลงมาแบบเชื่อมเกมอะไรแบบนี้นะผมว่าก็ก็ทำได้ดีแหละแต่แบบเอ่อขาดเรื่องของการแบบจบสกอร์นั่นแหละนะครับอืมนะแต่ก็ภาพรวมเนาะมันก็ มันก็เข้าใจทางทางพอสแหละว่าเออต้องเปลี่ยนแบบแจ็คสันกองหน้าที่สไตล์ที่มันแบบแตกต่างออกไปอะไรแบบนี้เนาะนะครับมาแทนอืมนะครับก็เข้าใจได้มาที่เปลี่ยนแบบโบย่าแล้วก็ส่งแจ็คสันลงมา ใช้เวลาไม่นานครับในครึ่งหลังที่มาได้ประตูขึ้นนำเนาะจากแบบพาเนลตี้ที่สเตอร์ริงนะครับเรียกได้จังหวะนี้ คือ จังหวะนี้เหมือนจะเป็นเอ่อวิตินโยใช่ไหมนะครับที่แบบไงแบบ <laughs> เอาทางด้านของสเตอร์ลิงไม่อยู่นะครับจังหวะนี้คือ มันก็ก้ำกึ่งเหมือนกันนะตอนแรกว่าแบบเอ่อจะได้จุดโทษหรือเปล่าเพราะว่ามีแบบเช็คกันด้วยใช่ไหมว่าแบบมันเข้ามาในกรอบหรือยังจังหวะนั้นนะครับซึ่ง เอ่อจังหวะนี้ complete นะครับเช็คว่าเป็นจุดโทษนะครับซึ่งแบบผมดีใจมากเลยเกมนี้นะครับเนี่ยพอมันมีจุดโทษอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมจากครั้งก่อนที่เราได้จุดโทษในเกมกับเอ่อเวสต์แฮมใช่ไหมผมก็แบบได้บ่นไปแล้วว่า เออนะครับมันต้องเอาตัวที่แบบมีวิญญาณเพชฌฆาตหรือจะเป็นแบบผู้เล่นเชิงรุกหน่อยที่มาแบบยิงประตูอะไรแบบนี้นะครับถึงจะไม่ใช่ผู้เล่นเชิงรุกแต่แบบคุณมีความสามารถในการจบสกอร์ที่ดีอะไรแบบนี้นะครับคือเอนโซเนี่ยเรารู้นี่แล้วทุกคนเรารักเอนโซนะครับคือแบบฟอร์มดีมากนะครับทุกทุกเกมที่แกแกลงเล่นให้กับเชลซีคือแบบ เออมีน้อยมากเราจำแทบไม่ได้ว่าแบบเกมไหนที่แบบเอนโซฟอร์มไม่ดีใช่ไหมนะครับอืมนะคือแบบตรงนั้นเราก็แบบยกเอาไว้บนหิ้งแหละนะครับแต่ ถ้าเป็นเรื่องของการแบบอ่ะเล่นลูกนิ่งอะไรแบบนี้นะครับจะเป็นพาเนลตี้จะฟรีคิกอะไรแบบนี้ ก็เห็นได้ชัดว่าแบบเอนโซเขาไม่ได้แบบเป็นจุดเด่นของเขาขนาดนั้นอ่ะใช่ไหมนะครับอืมนะก็ได้แบบแบบบ่นไปแล้วใช่ไหมว่าเออเนี่ยต้องเอาตัวแบบนี้แหละนะครับเออถึงแม้ถึงแม้นะถึงแม้โคพาเมอร์จะพลาดไปอะไรแบบนี้แต่แบบมันก็ทำให้เราแบบเข้าใจแล้วว่าเออมันก็อย่างน้อยๆเนาะมันก็ มันก็มีเหตุผลรองรับแล้วว่าเออเนี่ยเราเอาผู้เล่นตัวรุกมายิงแล้วอะแต่มันทำไงได้มันไม่เข้าใช่ไหมแต่แบบพอเอนโซยิงไม่เข้าแบบนั้นเนี่ยเราก็มันก็เป็นอาหารความคิดไงว่าแบบเออถ้าเป็นตัวรุก ที่แบบไงแบบมันมัน เป็นเรื่องถนัดของพวกเขาก็คือจบสกอร์อะไรแบบนี้ใช่ไหมมายิงอ่ะมันจะดีกว่าใช่ไหมนะครับอืม ซึ่งเกมนี้โคพาเมอร์ยิงได้นะครับแล้วก็แบบ เออนี่แหละนะครับให้มันเป็นบทเรียนไว้ว่าเออเนี่ยแบบพอเวลาเป็นมันเป็นเกมสำคัญสำคัญจังหวะสำคัญสำคัญแบบเนี้ยมันต้องเอาตัวรุกมายิงนะครับอืมผมเห็นด้วยเลยนะที่แบบเออโคพาเมอร์แบบเอาบอลไปตั้งแล้วแบบตอนแรกอุ่นใจเลยถึงแม้อายุยังน้อยอะไรแบบนี้นะครับแต่แบบผมมั่นใจอะว่าแบบเออโคพาเมอร์มันจะยิงได้แล้วก็ก็ยิงเข้าไปได้จริงๆด้วยนะแล้วแบบยิงผ่านมือเพื่อนเก่าด้วยนะแบบเขารุ่นราวคราวเดียวนะกับแทฟฟอร์ดเนี่ยเป็นเอ่อเพื่อนร่วมทีมสมัยอยู่กับซิตี้นะคู่นี้นะครับอืมนะจังหวะนี้ก็เดาทางเพื่อนเก่าไม่ได้นะครับสำหรับแทฟฟอร์ดก็นำเอ่อสองหนึ่งไปจังหวะนี้ก็ happy นะแล้วแบบจังหวะนี้พอนำไปได้แล้วแบบเอ่อกอมปานีก็เปลี่ยนเกมเลยนะนาทีหกสิบเอ็ดนะครับแบบส่ง เอ่อผู้เล่นนู่นนี่นั่นลงมาแบบก็เยอะเลยอะนะครับแต่จังหวะแก้เกมตรงนี้ไม่ได้เป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่จะทำให้แบบเออเชลซีเล่นยากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับหรือจะกดดันเชลซีอะไรได้แบบเยอะแยะอะไรขนาดนั้นเพราะว่าต่อจากที่แบบกอมบานีเปลี่ยนตัวในนาทีที่หกสิบเอ็ดนะครับผ่านมาสี่นาทีเชลซีได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งนะครับจากราฮิมสเตอร์ริงจังหวะนี้เป็นการแอสซิสต์ของกัปตันนะคอนอร์กาลเกอร์นะครับ ก็เป็นผลงานที่แบบมีรูปธรรมสักทีนะครับหลังจากเกมก่อนที่ มันก็มันก็เป็นรูปธรรมแหละแต่แบบมันมันไม่ได้แบบโดดเด่นถึงขั้นอ่ะคุณมีชื่อเอ่อมีส่วนร่วมกับแบบประตูโดยตรงอะไรแบบนี้นะครับหรือคุณทำประตูได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมนะครับนี่แหละนะครับอยากให้แบบกัปตันของเราซึมซับอะไรแบบนี้เอาไว้นี่แหละนะครับผมผมต้องการแบบนี้แหละคือไม่ใช่ว่ากอปอกแข่งกับตามทีมอยู่กับตัวเองแล้วแล้วแบบเออคุณจะลืมเรื่องของ การความถนัดของของแกก็คือแบบอ่ะยิงจากแถวสองอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือแบบ คุณสังเกตไหมคุณลุงคุณลองไปไปไล่ย้อนดูเลยก็ได้นะแบบแบบไอ้ตั้งแต่แบบคอนอร์กาลาเกอร์ได้รับปลอกแขนนะ กาลาเกอร์ไม่ค่อยจะส่องจากนอกกรอบสักเท่าไหร่เลยคือแบบจะเล่นแบบเออเป็นทีมเวิร์กซะเป็นแบบไม่ใช่ว่าไม่ดีนะการเล่นแบบทีมเวิร์กเนี่ยผมก็ชอบนะครับผมเล่นฟุตบอลในชีวิตจริงผมก็เล่นแบบทีมเวิร์กเหมือนกันผมไม่อยากจะแบบเออไปเลี้ยง แบบโชว์เดี่ยวแบบเอ่อ one man อะไรแบบนี้นะไม่ไม่อะนะครับอืมผมก็เห็นด้วยแต่ในบางเกมที่แบบมันตื้อๆตันๆนะครับอะไรแบบนี้มันต้องมีบ้างนะครับเออมันต้องลองส่องกันบ้างและแบบมันเป็นลูกถนัดของเจ้าตัวด้วยอ่ะอย่าลืมใช่ไหมนะครับอืม นี่แหละนะครับอยากให้แบบกาลาเกอร์เอ่อซึมซับแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแบบเหตุการณ์อีเวนต์แบบนี้เอาไว้แหละนะครับว่าแบบเกมต่อไปก็ก็ก็ขอให้แบบแบบผลิตออกมาเรื่อยๆเนาะนะครับมีการมีส่วนร่วมของการได้ประตูของทีมเนี่ยจะเป็นแอสซิสต์หรือจะยิงประตูอะไรแบบนี้นะครับให้เราได้อุ่นใจหน่อยให้มันสมกับที่ คุณมีปลอกแขนกัปตันทีมอ่ะเออนะครับอันนี้ก็ชื่นชมนะวันนี้กอนอร์กาลาเกอร์นะครับเยี่ยมนะครับอืม จังหวะนี้สเตอร์ลิงนะครับอ่ะชมคนยิงกันบ้างชมคนแอสซิสต์ไปแล้วชมคนยิงกันบ้างสเตอร์ลิงจังหวะนี้ยิงกับได้สมกับเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบ ผู้เล่น senior ของทีมนะครับอืมนะคือคือแบบเลือกมุมได้ดีนะแล้วก็แบบนิ่งด้วยจังหวะนี้นะครับเชลซีก็นำ สามหนึ่ง นะครับก็แทบจะ มั่นใจนะมั่นใจแบบได้ได้เยอะมากๆเลยคือยกภูเขาออกจากอกเลยแหละนะครับต้องบอกอย่างนี้เนาะ สามหนึ่ง นะครับในนาทีที่หกสิบห้าเนี่ยนะครับ แล้วเชลซีนะครับมา เอ่อได้ประตูอีกครั้งในนาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับเชลซีส่งนิโคลัสแจ็กสันนะครับลงมาแทน อ่าอันนี้ผมบอกไปแล้วใช่ไหมเออนะครับแจ็คสันมันลงมาตั้งแต่แบบต้นครึ่งหลังแล้วแหละนะครับแจ็คสันนะครับในฐานะตัวสำรองก็ยิงประตูได้นะครับจังหวะนี้โคตรนิ่งเลยครับและแบบคนที่ริเริ่มจังหวะนี้ play นี้ขึ้นมาคนที่แบบ create play นี้ขึ้นมาราฮิมสเตอร์ลิงอีกแล้วครับอือ คือคนที่บ่นราฮิมสเตอร์ลิงมาตั้งแต่แบบช่วง pre-season หรือจะเป็นแบบช่วงต้นฤดูกาลที่ก็ยังแบบไม่ได้แบบโชว์ฟอร์มดีอะไรขนาดนั้นใช่ไหมจนมาถึงเกมแบบลูตันทาวน์ที่แบบพอใจเห็นแล้วว่าเออเฮ้ยไอ้สเตอร์ลิงมันกลับมาแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมนะครับขอโทษสเตอร์ลิงกันกระจายเลยแหละนะครับแบบนี้สเตอร์ลิงครับลากบอลเอ่อรู้สึกจะลากบอลหนีเจ้า ไม่แน่ใจว่าเป็นวิตินโญ่หรือเปล่านะจังหวะนี้จะเป็นคนเดิมหรือเปล่าเฮ้ยแต่เหมือนวิตินโญ่เนี่ยจะโดนเปลี่ยนมาตั้งแต่แบบต้นครึ่งหลังแล้วนะครับเหมือนจะเป็นเอ่อตัวอื่นแล้วนะครับที่มาแทนวิตินโญ่นะจังหวะนี้คือเป็นการพาบอลหนีแบบโอ้โหต่อหน้าต่อตาคือแบบสเตอร์ลิงเนาะในวัยยี่สิบแปดเนาะก็ยังคงมีความคล่องตัวสูงนะครับความเร็วอะไรแบบนี้ก็ยังแบบครบอ่ะยังหมดจดนะครับ พาบอลหนีมาจังหวะนี้แล้วก็เลี้ยงไปเหมือนจะเกือบเกือบจะเข้ากรอบแล้วนะหรือเข้ากรอบไปแล้วผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ตัดไปที่เสาไกลนะจังหวะนี้โคพาวเมอร์นะครับที่ยังไม่โดนเปลี่ยนยังไม่โดนเปลี่ยนตัวออกนะเอ่อโคพาวเมอร์นะครับจับบอลด้วยขวาและแบบไม่ ไม่มีท่าทีที่แบบเราจะเห็นเลยว่าเออแกจะแบบจบสกอร์ด้วยตัวเองนะจังหวะนั้นมันก็มีนะมันก็พอจะมีช่องที่แบบโคพาวเมอร์จะยิงประตูได้จังหวะนี้แต่ ก็เป็นคนที่แบบถนัดเท้าซ้ายเนาะก็แต่งก่อนหนึ่งจังหวะนะครับแล้วก็เลือกจ่ายตัดไปให้กับนิโคลัสแจ็กสันที่ไม่ยิงจังหวะแรกเหมือนกันนะครับโอ้โหคือพากันนิ่งจริงๆอ่ะนะครับ play นี้ คือดึงก่อนหนึ่งจังหวะนะครับดึงหลบเซนเตอร์ของเอ่อเบอร์รี่ไปจังหวะนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเอ่อเป็นแบล็กคิวหรือว่า เอ่อเป็นเป็นเจ้าดราโควิกนะไม่แน่ใจนะครับจังหวะนี้แต่คือดึงแบบ ล่วงลงไปทั้งยืนอะนะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้ก็ผ่านแท็บฟอร์ดไปอีกแล้วนะครับเชลซีขึ้นนำ สี่หนึ่ง นาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับเหลือสิบห้านาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บเชลซีมีเปลี่ยนมิคาโลมูดิกนะครับลงมาแทนราฮิมสเตอร์ลิงเนาะเอาสเตอร์ลิงไปพักจังหวะนี้แล้วก็เอ่อเยนมาเซ่นครับก็ได้โอกาสเหมือนกันนะครับส่งมาส่งลงมาแทน โคพาวเมอร์นะครับจังหวะนี้เหมือนจะมีแบบอาการแบบตึงๆนิดนึงนะครับคงจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะเพราะว่าเดินออกนอกจากสนามไปแบบก็ก็มีแบบ มีมีเขาเรียกว่าอะไรแบบสีหน้าที่แบบไม่ได้บ่งบอกว่าเออแบบเจ็บแบบแรงอะไรขนาดนั้นเนาะนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปติดตามอีกทีนะครับติดตามบทสัมภาษณ์ของพออีกทีว่าแบบเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ จบเกมนะครับทดเวลาเจ็ดนาทีก็ไม่มีอะไรเนาะนะครับไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรที่มันสำคัญนะครับจบเกมเชลซีชนะไป สี่หนึ่ง นะครับบุกไปถึงเทิร์ฟมัวนะครับชนะได้ก็เป็นชัยชนะที่สองติดต่อกันของพอร์ตนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะครั้งแรกนะครับที่ comeback นะครับกลับมาชนะคู่ต่อสู้ได้คือวันนี้ถ้าหากแบบเราไม่สามารถชนะได้นะ คือมันน่าอายเพื่อนบ้านอย่างแบบสเปอร์มากเลยที่แบบพวกเขามีแค่สิบตัวนะครับแล้วก็ไปเยือนเหมือนกันนะไปเยือนเหมือนกันไปเยือนเออรูตันทาวถึงแม้แบบโอ้โหรูตันทาวจะเป็นบ๊วยอะไรแบบนี้นะครับแต่คุณมีผู้เล่นสิบคนนะครับมันก็น่าชื่นชมอยู่ดีนะครับคุณไปได้ที่บ้านของเขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่คุณก็ยังแบบคว้าชัยกลับมาได้ใช่ไหมนะครับเอออายเพื่อนบ้านแย่เลยนะแบบนี้นะครับแล้ววันนี้คือก็คือแบบนั่นแหละนะครับทำได้ดีมากนะครับเรื่องของการที่จังหวะสำคัญของเกมเราก็ไม่ปล่อยให้พลาดเนาะก็ยิงแบบประตูไปแบบเยือกเย็นอะจังหวะนั้นของพาเมอร์เนาะนะครับแบบ ยิงแบบสวนทางผู้รักษาประตูไปอะนะครับชื่นชมชื่นชม ก็ขอแบบทั้งทีมเลยนะครับแบบซึมซับแบบอารมณ์แบบนี้เอาไว้นะครับเพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในเกมต่อๆไปนะครับเชื่อว่าเอ่อสองเกมนี้ที่ชนะในลีกมาแบบรัวๆหรือจะรวมทั้งคาราบาวคัพนะครับสามเกมรัวๆอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากแบบพักเบรกทีมชาติมาอย่าลืมซะละนะครับเออนะครับขอแบบนี้เดี๋ยวเราจะได้ทางด้านของรีเจมนะครับกลับมาด้วยนะคิดว่านะรีเจมน่าจะ ฟิตพอแล้วแหละนะครับเอาจริงเกมนี้เนี่ยอืมไม่แน่นะเผลอๆอาจจะมีชื่อในมานั่งสำรองก็ได้ถ้าหากแบบไม่ไปโดนแบนเนาะคือที่เจมเนี่ยไปโดนแบนในเกมที่เหมือนจะไปสบถคำหยาบใส่ ผู้ตัดสินในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่านะครับคิดว่านะ น่าจะเป็นเกมนั้นนะครับอืมโดนแบนไปนะครับโดนปรับตังค์ไปด้วย ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงเขาเรียกว่าอะไรแบบ ความรู้สึกนะครับของผู้เล่นแต่ละตำแหน่งกันหน่อยว่าเฮ้ยแบบรู้สึกอย่างไรนะสำหรับผมนะครับส่วนตัว โรเบิร์ตซานเชสวันนี้ประตูแรกก็ อืม มันเข้าใจได้นะคือมันโลดดาบมาด้วยแล้วจังหวะนั้นในกรอบ ไม่อยากจะไปโทษแกมากนะเนี่ยเดี๋ยวก็ลุ้นรางวัลผู้รักษาประตูที่มีมีการเซฟยอดเยี่ยมด้วยใช่ไหมนะครับอืมนะ ผมว่าก็ กลางๆแล้วกันนะครับซานเชสวันนี้ไม่ได้แบบ แบบเยี่ยมโคตรๆอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่ไม่ได้แย่นะนะครับกลางๆแล้วกัน เอ่อรีไวโควิลนะครับในตำแหน่งฟูลแบ็กซ้ายอีกแล้วนะครับไอเกมก่อนเนี่ยกับเจ้าส่วนน้อยเนี่ยแบบแอสซิสได้ใช่ไหม วันนี้ อืม กลางๆอีกคนหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าก็ จุดดีของแกมันก็ยังพอมีให้เห็นใช่ไหมจังหวะที่แบบ การเล่นเกมรับหรือพยายามเป็นฟูลแบ็กธรรมชาติอะไรแบบนี้เนาะถึงแม้จะมันจะแบบดูไม่กลมกล่อมแต่ก็ ก็ทำได้ประมาณนี้ก็โอเคอ่ะต้องชื่นชมน้องมันเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวได้ไปลุยกับ ทัพทีไรออนด้วยนะครับติดทีมชาติอังกฤษไปด้วย กลางๆแล้วกันนะครับแล้วก็เตียโก้ซิวานะครับพี่ใหญ่ของเราคนนี้มาตรฐานแบบคงที่อยู่แล้วนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับแต่แบบมีวัวเสียเหมือนกันนะก่อนจบครึ่งแรกแบบบ่นผู้ตัดสินไม่เลิกอ่ะคือ แบบผู้ตัดสินเป่าจบเกมครึ่งแรกไปแล้วใช่ไหมแต่แบบเตียโก้ซิวาเหมือนจะแบบไป ขอเขาเรียกว่าแบบคำอธิบายเนาะอะไรแบบนี้แบบเฮ้ยทำไมใบเหลืองมัน เฮ้ยปลิวว่อนยังเลยอะไรแบบนี้หรือว่าจะเป็นจังหวะที่เขาแบบ มันควรจะถึงใบเหลืองเหรออะไรแบบนี้นะครับคือก็นะก็บ่นตามแบบเออเขาเรียกว่าแบบผู้เล่นแบบซีเนียร์เนาะนะครับประสบการณ์สูงอะไรแบบนี้ ดีซาซี่ จังหวะนั้นก็ต้องแบบตำหนินะจังหวะนั้นตอนที่แบบโดนโดนกระชากหนีไปจังหวะนั้นนะครับ เออแต่แบบพอผ่านจังหวะนั้นไปเชลซีก็แบบก็ทีมชนะเนาะทีมชนะได้ก็ ก็ได้แหละนะถ้าจะตำหนิก็มีแค่จังหวะนั้นแหละนะครับแต่แบบจังหวะอื่นๆที่แบบอ่ะจังหวะแบบเซตเกมขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับก็มันก็พากันกลมกล่อมกันไปหมดเลยทั้งแบบพี่ใหญ่ของเราใช่ไหมนะครับกลางกลางอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะกลางกลางมาสี่คนเลยนะ <laughs> เอ่อคูคูเรย่า อืม คูคูเรย่าเนี่ยแบบกลัวๆเหมือนกันนะแบบแบบไอ้จังหวะบางครั้งที่แกดูเหมือนเป็นคนที่แบบไงแบบไม่ได้แบบหัวเสียง่ายอะไรขนาดนั้นนะแต่แบบบางจังหวะก็ทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยแบบ เสียวๆเหมือนกันนะบางครั้งแบบมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันนะใบหน้าแบบของคนแบบคูคูเรย่าเนี่ยดูดิแบบข้างสนามตอนที่ไปเก็บบอลออกมาไหมเหมือนจะไปมีผลักกับไอ้ผู้เล่นตัวสำรองของเบอร์ลี่ด้วยอะนะครับโอ้โหและตอนนั้นโดนใบเหลืองไปเลยด้วยนะโอ้ นะครับก็โอ้โห ก็ก็ก็ แหมนะครับน่ากลัวนะแบบอารมณ์ของคูเรย่าก็อยากให้แบบปรับตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับแต่แบบด้วยฟอร์มส่วนตัววันนี้เราตัดเรื่องนั้นออกไป ก็โอเคนะเป็นผู้เล่นที่แบบทุ่มเทอยู่เหมือนเดิมนะครับอืมไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดแต่ก็ก็ยังคงทำได้ดีนะครับคูเรย่า อ่ะคนนี้ให้ดีนะคนนี้ให้ดีนะคูเรย่านะครับ เอ่อเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ วันนี้ไม่โดนเปลี่ยนตัวออกนะอยู่ยันจบเกมวันนี้นะครับเยี่ยมครับเอนโซของเราก็เป็นสายเทคนิคที่ ก็ยังพึ่งพาได้เหมือนเดิมเหมือนวันนี้จะไม่ได้แบบยืนสูงเท่าเกมก่อนๆอะไรขนาดนั้นนะผมว่าวันนี้เอนโซเหมือนจะยืนเป็นเบอร์แปดสักเป็นส่วนใหญ่นะคิดว่านะอืมนะครับ อืมอืมอืมซึ่งดีนะผมผมชอบมากๆเลยที่เห็นเอนโซแบบยืนในตำแหน่งตรงนี้บ่อยกว่าที่จะไปยืนสูงแบบเลอะเทอะอะไรแบบนี้เนาะคือบางครั้งเนี่ยบางเกมเนี่ยไปยืนสูงจนแบบ เนาะก็ก็ก็ เราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเอนโซมันมันไม่ได้แบบ เป็นเป็นมิดฟิลด์ที่แบบเชิงรุกจ๋าอะไรขนาดนั้นใช่ไหมนะครับวันนี้ก็แสดงอีกครั้งแบบจังหวะที่สอดเข้ามาในกรอบเขตโทษจังหวะนั้นที่โดนแบบกองหลังของเบอร์ลี่มาเคลียร์สกัดเอาไว้ทันควันซะก่อนอ่ะนะครับไม่ใช่กองหลังนี่เหมือนจะเป็นแบบกองกลางนะครับเป็นเป็นเคอร์เล่นเคอร์เล่นเออเคอร์เล่นจังหวะนั้นนะครับมามาสกัดเอาไว้ทันก่อนนะครับคือเอนโซเกือบจะได้แบบเอ่อ จับบอลแบบนิ่งๆเนาะแล้วก็แบบดีดด้วยเท้าซ้ายหรือยิงด้วยเท้าขวาของแกก็แล้วแต่นะจังหวะนั้นนะครับแต่แกเลือกจับบอลก่อนแล้วก็ช้าไปแล้วโดนแบบเคอร์เล่นมาเคลียร์สกัดเอาไว้นะครับก็เห็นได้ชัดว่าจังหวะนี้แบบพอเติมขึ้นไปก็ มันมันมันยังไม่แสดงเห็นว่าเออเอนโซแบบเขาเขา ดีพอที่จะแบบ เก่งพอที่ยืนได้สูงกว่าตำแหน่งเบอร์แปดอะนึกออกไหมทุกคนนะครับแบบไม่ได้แบบสารพัดประโยชน์โคตรๆอย่างกับแบบแลมพาร์ดอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันมันมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นไงนะครับอืมนะผมชอบที่จะเห็นเอนโซแบบเล่นตำแหน่งเบอร์แปดบ่อยมากกว่านะนะครับแต่ก็มันเป็นจังหวะของเกมนะครับไม่ใช่ว่าจะยืนแบบเบอร์แปดตลอดไปใช่ไหมนะครับแบบมีสอดเข้าไปแบบนั้นบ้างมันก็ดีแหละนะครับแต่แบบอย่าอย่าถี่เกินไปแล้วกันนะครับอืมอืมนะครับ ก็ยังพัฒนาได้นะนะครับตอนนี้ถึงแม้เรายังมองว่าเออยืนสูงมากกว่าเบอร์แปดจะดูไม่ดีเพราะว่าด้วยอายุของแกเนี่ยมันยังพัฒนาได้นะครับอืม อ่าโคพาเมอร์โอ้โหคนนี้ เอาจริงนะผมให้ลองจากสเตอร์ลิงเลยคนนี้นะครับคนนี้ผมชอบเหมือนกันนะครับโคพาเมอร์เนี่ยตั้งแต่แบบแกได้รับโอกาสนะ คือตอนแรกเนี่ยผม ไม่ได้ มีความคิดว่าโคพาเมอร์จะจะแสดงฟอร์มอะไรที่ดีได้ขนาดนี้นะเพราะว่าด้วยเรื่องของอายุอะไรแบบนี้นะครับถึงแม้จะมีช่วงเวลาที่ดีช่วงต้นฤดูกาลใช่ไหมยิงในเอ่อซูเปอร์คัพก็ได้ไหมยูฟ่าซูเปอร์คัพยิงได้เอ่อคอมมูนิตี้ชิลด์ยิงได้ไหมกับแมนซิตี้ แต่แบบนั่นแหละนะครับคือคือผมยังยังไม่ได้แบบ คิดว่าเขาจะมี Impact ในเกมรุกของเชลซีอะไรแบบมากได้เท่าขนาดนี้นะครับอืมนะก็ก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับคือชอบชอบชอบลองจากสเตอร์ลิงในวันนี้ เยี่ยมนะครับทำได้เยี่ยมเลยวันนี้นะครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะครับสำหรับโคพาเมอร์แล้วก็ทางด้านของโบย่าเหรอก็โดนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวออกไปอะนะนะครับ ผมยังไม่ได้แบบติดตามข่าวนะแบบแกแกถูกเรียกติดทีมชาติอัลเบเนียหรือเปล่านะครับแต่ก็น่าจะเรียกติดแหละเพราะว่าตอนนี้พี่แกเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งตัวความหวังไปแล้วนะครับก่อนที่จะเจ็บไปอะไรแบบนี้นะครับอืมใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเอ่อทีหลังแล้วกันนะครับอืม ก็ ก็เดี๋ยวกลับมาจากทีมชาติใช่ไหมนะครับเดี๋ยวก็แย่งตำแหน่งกับเอ่อแจ็คสันต่อนะครับอืม เอ่อราฮีมสเตอร์ริงนะครับ man of the match อันนี้บอกไปตั้งแต่แบบก่อนจะเขาเรียกว่าอะไรแบบตอนที่ไล่ไล่เรียงไล่เรียงรายชื่อสวยเรื่องจริงๆอ่ะนะครับอืม นะสเตอร์ริง ดีหมดเลยนะครับวันนี้แบบมี Impact มากในตำแหน่งเกมในเอ่อการเข้าทำเกมรุกของเราอ่ะนะครับมักจะเริ่มจากสเตอร์ลิงและแบบก่อนที่เราจะแบบได้ประตูแรกใช่ไหมก็คือสเตอร์ลิงนี่แหละนะครับคือเป็นตัวมีความหวังที่สุดแล้วของเชลซีของเราพอสเตอร์ลิงได้บอลทีไรเนี่ยคือ คือไม่นั่งแล้วอะแบบนี้คือต้องแบบนี้แล้วอะ ต้องแบบ <laughs> คือใบหน้าเลยแบบต้องอยู่ใกล้จอแล้วอะคือลุ้นตามแล้วอะอืมนะครับคือจังหวะพาบอลไปกับเอ่อการไปกับบอลของสเตอร์ลิงเนี่ยคือมันได้ลุ้นทุกจังหวะเลยเพราะว่าแกเป็นแกเป็นตัวที่ ผมว่าไม่เหมือนกับตอนที่แบบแกแก พุ่งขึ้นมาตอนแบบเป็นสมัยดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะแบบไม่ได้แบบเลี้ยงแบบเลอะเทอะอะไรแบบนี้เนาะนะครับคือคือจะเป็นการเลี้ยงที่แบบไงแบบมีชั้นมีเชิงอะนะครับอืมแล้วก็ด้วยตามวัยของแกแหละนะครับอืมผมว่าแกแกพัฒนาขึ้นมาได้เยอะตั้งแต่แบบย้ายไปอยู่กับเป๊ปเนาะการจบสกอร์อะไรแบบนี้นะถึงแม้จะมีช่วงเวลาแบบจบสกอร์แบบ ฝืดๆไปบ้างแต่ก็นั่นแหละนะครับเนี่ยตอนนี้มันแสดงเห็นแล้วว่าสเตอร์ลิงของเราก็ ก็ก็ไม่ธรรมดานะครับอืมแล้วก็ขอให้แบบคงฟอร์มแบบนี้ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงแต่ไม่ได้ติดทีมชาตินะแบบเซาเกตไม่ได้ติดทีมเซาเกตไม่เรียกไปอีกแล้วนะครับอืมคือแบบพลิกโผทั้งทั้งสองคนเลยอะทั้งเอ่อเจมส์วอร์ดพราวใช่ไหมแล้วก็สเตอร์ลิงใช่ไหมยังไม่โดนเรียกติดทีมชาติไปเลยนะครับทั้งนั้นที่แบบมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับคือทางฝั่งของเบอร์ลี่เนี่ยนะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะแฟนบอลเบอร์ลี่ในประเทศไทยของเรานะครับ คือ ถึงถึงแม้นี่จะเป็นเกมที่แบบต่อกรกับเบอร์ลี่นะถึงจะเป็นเกมที่แบบเชลซีเจอทีมใหญ่ๆอาจจะเป็นสเปอร์แมนซิตี้อ่าแมนยูแบบเนี่ยอะไรพวกเนี้ยคือทีม Big Six อ่ะ คือถ้าผมมาไลฟ์เนี่ยนะครับผมจะพูดแบบเฉพาะทีมของตัวเองเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า ทีมอื่นผมผมผมไม่มีความมั่นใจพอที่จะแบบแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์จริงๆอ่ะนะครับถ้าจะคอมเมนต์จริงๆก็แบบบางจังหวะที่มันสำคัญสำคัญอ่ะแต่ถ้ามาแบบไล่เขาเรียกว่าอะไรแบบให้คะแนนนะครับในแต่ละตำแหน่งอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยเหมือนของเชลซีอะไรแบบเนี้ย ผมไม่กล้านะครับเออนะเอาจริงนะครับเดี๋ยวก็ให้เป็นประสบการณ์ของผมไปแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวคิดว่าครั้งต่อไปอาจจะมีพูดถึงบ้างก็ได้นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งได้น้อยใจไปนะทีมฝั่งตรงข้ามนะเวลาผมมาไลฟ์แบบนี้นะครับคือคือเราด้วยความที่เป็นแฟนเป็นแฟนเชลซีด้วยไงนะครับ นะโอเคโอเคประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ที่แบบเข้ามารับชมไลฟ์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเวลามาไลฟ์แบบนี้นะครับจะได้ไม่พลาดมาเจอกันเนาะทุกคนเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีกลับมาไลฟ์ อี เอ Sport เอฟ ซี นะครับเอ่อยี่สิบสี่นะครับเร็วๆนี้เจอกันครับทุกคนไปเดี๋ยวไปดูฟุตบอลกันต่อครับเหมือนจะมีคู่ดึกอีกหนึ่งคู่นะของพรีเมียร์ลีกนะครับหรือจะเป็นลีกอื่นๆนะครับไปทุกคนฝันดีครับบ๊ายบาย.